อืมตื่นเช้าก็มาเห็น เฮ้ยก็ดูของก็นี่ดิ ก็หลามนี้ก็คือไปการแม่มุดมา จำไม่ไหมครับทุกคน เรื่องคือหมาผมจับบัวไป ไปบอกหมาว่า หมามันนี่หน่อย แต่ฉันให้อะไรกินนะ อืมอยากกินเนื้อไหม เอาไป ไปมา ตามนี่ที่มา เร็วเร็วเร็ว โอเคไหมหมา อ่านี่เห็นอะไรไหมครับทุกคน จำได้ไหม รู้เรื่องมาเกิดแม่มุดอะจับหมาผมไป ผมก็เห็นมันระเบิดปุ้งแล้ว ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับหมา ไป เออลาลาลาเฮ้ย อะไรอ่ะอันจะตัวเฮ้อ กล่องนี้มีอะไรอ่ะ นี่หมามาเร็ว โอเคเดี๋ยวไปหน่อยนะ เจ้าหมาเฮ้ยนี่มันลาบขุดขุด ก็ขุด หมวกเสื้อกางเกงแล้ว โอเค เก็บมาก่อนโอเค
เคลียร์เสื้อข้างหลังมาดิ
ก็ได้กระดาษด้วย ห้ามไปไหนนะหมาน้อย โอเคฉันจะเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วดูเท่มากนั่นล่ะ นี่นะ นี่ก็ขุด ก็แลกขวานเนี่ย แล้วมันใช้อะไรได้ อ๋อ
นะคะ
โอเคนี่ดึกแล้วนะ
ก็ เดินทางกลับมาถึงบ้านก็ตอนตีห้าครึ่งหัวรุ่งแล้วและก็ต้องตื่นในเวลาตีหกนะคะเพื่อรุ่งเข้าไปเลยนะคะวันนี้เจนนี่มีภารกิจสำคัญนะคะที่ต้องทำให้กับทางมหาลัยที่เจนนี่เรียนอยู่นั่นก็คือ
ก็แลกหาของ หุ้ยนั่นของเนี่ย เนียน อู้ร้อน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 
มหาวิทยาลัยราชมงคลศรีวิชัย วิทยาเขตไทรใหญ่นครศรีธรรมราชอ่าเจนนี่ต้องไปรำมโนราเปิดงานนะคะเพราะว่าทางคณะอาจารย์เนี่ย
ตาย เออ
ข้อกันเข้ามาว่าให้น้องเจนนี่คนสวยพานางรำไปรำค่ะ
เออ
ถึงด้วยคิวงานแน่นๆของเดือนนี้นะคะคือไม่มีเวลาซ้อมกันเลยค่ะเมื่อวานได้ซ้อมแค่ชั่วโมงเดียวแต่ถ้า
โอเคมันนี่หมดแล้ว เขาจะเปิด
จะเกิดอะไร
ใช่ไหมก็หมาน้อย
ก็ต้องรอติดตามกันในคลิป
อ๋อผมไปก่อนนะครับ
แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะวันนี้แต่งหน้าแบบรวดเร็วมากเพราะว่า
กดไลค์กดแชร์ โอเคนะ
ใช่แล้วไม่
บ๊ายบาย
แต่งชุดมโน